SunitJo Travel Channel ครับบรรยากาศของ ท่ารถทัวร์นะฮะ ที่จะเดินทางไปหยวนหยางนะฮะจะเป็นแบบนี้นะครับ สถานีรถนะฮะ โอเคครับเจอแล้วครับ นี่ครับจะมีภาษาอังกฤษด้วยนะฮะตรงนี้ครับเขียนว่าหยวน หยาง เชียงกันนะฮะหยวนหยางนะครับ อยู่ออกตรงช่อง3นะฮะ terminal ที่3ช่องที่3นะฮะ อ๋อบินเทียนอันนี้ไปบิน เบียนนะฮะ ไปเหล่าไกนะครับ ไป เหยาซานนะฮะไปเหยาซานนะครับ ไปเหล่าไกก็คือไป เวียดนามนะฮะคันนี้ครับเป็นรถระหว่างประเทศนะฮะ ดูครับไปคุณหมิงมีครับโอ้นู่นครับคุณหมิงคันนี้ฮะคุณหมิง นะครับวิ่งระหว่างเมืองใหญ่นะฮะ คุณหมิงหนานหนิงมีครับหนานหนิงนะช่องนี้ครับ หนานหนิงนะฮะแล้วก็ไป โอ้มี เชียงไฮ้ด้วยฮะโอ้ไปไกลครับ เป็นรถระหว่างเมืองก็มีนะเนี่ยครับแต่ของSunitJoที่จะไปคือตรงนี้ครับ หยวนหยางฮะหยวนหยาง นะครับ นี่คือบรรยากาศโดยรอบนะฮะของสถานีขนส่งครับ ก็ถือว่าทันสมัยฮะ เป็นรถที่ไม่มีแอร์นะส่วนใหญ่เป็นรถถ้าเป็นรถไปไม่ไกลนะเป็นรถไม่มีแอร์นะฮะ นี่ครับรถของSunitJoนะฮะแบบนี้นะฮะ ก็บรรทุกสัมภาระบรรทุกอะไรด้วยนะครับแบบนี้นะฮะ
อันนี้ เดี๋ยวไปไว้ข้างล่างดีกว่าไหม
อะไร
ข้างล่างของเรา
เหรอ
มันจะได้ไม่เกะกะ
ไปไหมไปข้างล่างไหม
ได้ไหม เพราะไม่มีอะไรสำคัญเปล่า
ไม่มีอ่ะ
อ๋อไม่แน่ใจ
หรือว่าวางเทิร์นตรงนี้ก็ได้เนี่ยวางคู่นี้นี่เออใช่ใช่วางนี้เลยก็ได้
ไม่เคยวางเขาวาง
วางได้
หรือจะวางทับเลย
อ๋อนี่ครับสัมภาระของพวกเรานะฮะ backpacker ครับ แบบไหน โอเคนะครับ นี่ครับบรรยากาศภายในรถนะครับ เป็นประมาณ10 กว่าที่นั่งนะฮะ10 กว่าที่นั่ง ครับด้านซ้ายครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ